กลางดึกวันอังคารที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา โรงพยาบาลพระปกเกล้าจันทบุรี เผยแพร่ ขอให้คนที่เข้าไปเกี่ยวข้องในตลาดพลอยเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงกรณีดังกล่าวไปต่างๆนานา
ก็ก็เป็นกังวลนะคะไม่ใช่เฉพาะชาวแอฟริกาหรอกลูกก็คนไทยเรากันเองอะไรกันเองมันก็ติดกันได้เนาะเออก็ป้าก็กังวลถึงเรื่อง ว่ามันจะมาถึงเราเมื่อไหร่อะไรเงี้ย
เออเป็นมากครับ เพราะว่าเราอยู่ในละแวกใกล้เคียงเนาะแล้ว ตอนนี้ลูกค้าก็หายไปเยอะเลยปกติเที่ยงเนี่ยร้านค้าผมจะแน่นเลย ตอนนี้มีอยู่สองคน
ด้านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดจันทบุรียอมรับว่ามีชาวแอฟริกาติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริง แต่เขาอยู่ในประเทศไทยมานาน เดินทางค้าขายพลอยระหว่างกรุงเทพจันทบุรี
ก็ต้องยืนยันนะครับว่ากลุ่มชาวแอฟริกันที่อยู่ที่นี่ที่ตรวจพบเชื้อนะครับเป็นกลุ่มชาวแอฟริกันที่อยู่ในประเทศไทยมานานมากนะครับไม่ได้เดินทางกลับประเทศเลยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะรับเชื้อจากแอฟริกันเนี่ยหรือถือ เชื้อแอฟริกาเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยณวันนี้นะครับต้องเชื่อมั่นได้เลยว่าเชื้อที่ติดเนี่ยเป็นเชื้อที่อยู่ในประเทศไทย นะครับยังไม่ใช่เชื้อจากแอฟริกานะครับ
เช้าวันพุธที่ หก ต่อเนื่องถึง เจ็ด พฤษภาคม เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองและบุคลากรทางการแพทย์สาธารณสุขเร่งรุดเข้าไปช่วยกันตรวจคัดกรองและแยกตัวผู้ติดเชื้อเข้าสู่กระบวนการรักษา ห้องพักโรงแรมริมกรีนของมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอีกร้อยกว่าเตียงถูกตระเตรียมไว้กรณีหากมีคนไข้จำนวนมากเกิดขึ้น ล่าสุดจังหวัดจันทบุรีออกคำสั่งปิดสถานที่เสี่ยงเพิ่มเติมเพื่อระงับยับยั้งการแพร่กระจายของเชื้อออกไปสู่วงรอบต่อไป ขณะนี้ภาครัฐกำลังเร่งดำเนินการในการแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ในเชิงรุกอย่างเร่งด่วนและรัดกุม ขณะเดียวกันความร่วมมือของพี่น้องประชาชนในการที่จะช่วยกันปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เช่นการงดการเดินทางหากไม่จำเป็น การกินร้อน ช้อนกลาง เว้นระยะห่าง และแยกกันกิน เหล่านี้ก็จะเป็นทางที่จะช่วยให้การควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นั้นเป็นไปในทางที่ดีขึ้นได้